ท่านเอสเปลท่านเอสเปลครับสู้ๆนะคะไปแล้วเหรอไม่ได้ทำความเคารพเจ้านายใหม่เลยเอาล่ะพร้อมกัน3 2 1สวัสดีค่ะท่านเอมิวไม่นอนเหรอคะอ๋อผมอยากจะฝึกดาบอีกสักหน่อยนะครับอ,อดีเลยค่ะเราก็ข้างจะเก่งค่ะเก่งนะครับท่านวะสู้กันดีไหมครับลงลง,ลงับน้องขย่มเลยคนระับได้ไปเลยมึง <c oughs> เอาเลยมึงค่ะมึงค่ะขยมข่มค่ะ <c oughs> สู้ค่ะสามค่ะสองค่ะหนึ่งค่ะเริ่มค่ะแต,แต่ก็ขย่มดิเอ้ยคุณก็ขย่มเลยเไม่ใช่ขย่มอะไรคะ,ะเขาชื่อขย่มคะ่ะแค่ชื่อคะ่ะไม่ต้องขย่มกันก็ได้คะ่ะขย่มไม่โดนเลยคะ่ะขย่มติดใจลีลาคะ่ะติดใจลีลาเหรอคะใช่คะ่ะลีลาเป็นยังไงคะ่ะปืนหย่งสู้มไม่ไหวคะ่ะงานนี้จะจะไม่ให้ผมเรียกว่าท่านองคชายจริงหรือรับตอนนี้เราไม่ใช่องค์ชายคะ่ะองคชายยูเขาไม่ทําอะไรแบบนี้หรอกค่ะยิงค่ะสามค่ะสองค่ะหนึ่งค่ะเริ่มค่ะไล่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 